วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้จัดกา
สวัสดีค่ะ
ร อาทิตย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาช่วยด้วยค่ะจะใช่ไหมค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไปช่วยค่ะ
วันนี้จัดร้าน ยี่สิบบาทค่ะ
ทำอะไรอยู่กันคะเนี่ย
แล้วจัดของค่ะ
เหรอคะ
ข้าวสารยี่สิบบาท
โอ้ยเก่งจังเลยปรบมือตัวเองหน่อย อย่าบอกนะว่าเย็นนี้ฉันต้องเสียช้าง
ไม่เสีย
นะกิโลกิโลแทน
<laughs> เสียช้างด้วยสิ่งนี้ค่ะ
ยี่สิบบาทจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ขายยี่ห้ามั้ย
ไม่ยี่สิบ
ปกติอันนี้เขาขายยี่สิบห้าได้
ลูกละ
ไม่ค่ะยี่สิบ
เออบางอย่าง
ไม่ไม่ราคามันแพงมันมา
บางอย่างก็ต้องค่ะใช่เสีย
มันมาแพง คือร้านทุกอย่างยี่สิบบาทจริงมันจะมีทั้งสิบบาทยี่สิบบาทแต่ส่วนใหญ่จะเป็นยี่สิบบาทแปดสิบเปอร์เซ็นต์คือยี่สิบบาท
โอเค
อ่าบางอย่างกระทั่งกระทั่งขายยี่สิบบาทได้ไงฮะ
เฮีย อันนี้เราไปไว้ฝั่งนู้นดีกว่าไหมต้องโชว์
อืมครับผมได้
เนาะ
ดูของเยอะๆเลยค่ะนี่บางส่วนนะคะ
ว่ามันจะได้ใส่ได้
ยังมาไม่หมดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาหมดยังคะผู้จัดการ
ยังค่ะ
เออ เยอะเลย
ยังเหรอคะ
ค่ะ
เหลือเยอะเลยเนาะ ของมาบางส่วนแล้วค่ะ
นี่จะใส่เข้าไปด้วยค่ะ
ให้ดูกันนะคะ
ด้วยนี่ดีกว่ามี
ตู้เบียร์เราก็เต็มค่ะ เต็มเพราะเตรียมต้อนรับเสี่ยจงกับผู้จัดการเหมียว นี่ค่ะราคาเบียร์ของเราค่ะ ทุกอย่างมีราคาแปะไว้นะคะว่าเท่าไหร่อะไรยังไง ทนฟังเสียงกินนิดหนึ่งนะคะ เสียงใหญ่ เต็มไหมคะ แล้วตอนนี้คือ เบียร์วุ้นนะคะ เต็มเหมือนเดิม นะคะ
ไปดีกว่า
ส่วนตรงนี้เป็นเย็นๆของเราก็คือค่ะ
เจ๊คะ น้ำหอมไว้ที่เคาน์เตอร์
โอเคค่ะ อันนี้คือไอศครีมตามราคาเลยค่ะ
โอ้สิบบาทเอง
นี่ก็เกือบหมดแล้วค่ะ เติมทุก เราเติมไอศครีมหอม นี่ เราเติมไอศครีมทุกสองอาทิตย์นะคะ เราเติมนะคะ หันมา หันมามุมตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นมุม
เจ๊อันนี้ไปไว้นู่นนะ
เคาน์เตอร์ค่ะ เอาไปไว้นู้นก็ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไว้ของใช้ที่นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะหาโต๊ะมาตั้งตัวกล้องนะคะ ตัวพีซีอะไรนั่นของเขานะคะ
เนี่ยตอนนี้เราว่านี่
งดเซ็นทุกกรณี
บางอย่างน่าจะไป
งดเซ็นทุกกรณีนะคะ ร้านเรามียันน้ำนะคะ น้ำถังค่ะ หันมาทางนี้ค่ะ มีตู้ลูกชิ้นนะคะ หันมาทางนี้ค่ะ เป็นกับแก้มของคนที่ดื่มเหล้านะคะ สวัสดีครับเพลง <laughs> นี่นะคะ จะเป็นขนมเราก็อัดเต็มที่วันนี้เราลงของเต็มนะคะ ทั้งวันเลยค่ะ ทั้งฝนตกทั้งนู่นนี่นั่นแล้วก็วิ่งซื้อของกัน ทานข้าวยัง
ยังครับ
ยังขายดีไหมก๋วยเตี๋ยววันนี้ฝนตกอ่ะ
วันนี้หมวกด้วย
ดีอยู่ก่อนก่อนฝนตกหมดอยู่
โอ้เดี๋ยววันหน้าจะชวนสามคนนี้ไปกิน
ได้เลย
ผู้จัดการขายน้ำให้จิ๊บแป๊บหนึ่งค่ะ จิ๊บถ่ายคลิปอยู่ <laughs> นี่ดีนะลูกค้าสนิทกันนิดนึงถ้าไม่งั้นลูกค้าบอกเอาไม่เงินอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นี่นะคะ ตรงนี้ ตอนนี้เราของเราค่อยๆเติมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ค่ะอุ้ยคุณพ่อเอ็มร้อยมาแล้วแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค แล้วก็มาต่อกันนะคะ นี่ อาจีลูกค้าเข้าค่ะ นี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่อยๆไป ส่วนตัวห้อยที่ไม่ชอบนิดนึงที่กำลังอ่าจะทาสีร้านใหม่เนาะ ที่กำลังจะทาสีฟ้าค่ะ แล้วก็ตัวห้อยเนี่ยเดี๋ยวจะหาตัวชาตัวเขาชั้นอย่างเงี้ย แล้วก็มาห้อยของมันจุดของมันเดียวเลยเนาะเดี๋ยวรอที่ทาสีร้านใหม่ค่ะ ตอนนี้ช่างที่จะมาทาสีร้านเขายังติดงานอยู่เนาะ ก็ประมาณนี้ทุกอย่างคือไม่ได้แพงมากนะคะเจ็ดบาทห้าบาทสิบบาทสิบห้าแล้วแต่นะคะหันมามุมเดิมค่ะเขาทำกันอยู่นะคะดิฉันก็ถ่ายคลิปไปค่ะดิฉันขายลูกชิ้นเดี๋ยวพาไปดูลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ จะขายส้มตำ ตำแซ่บตำระเบิดจะชื่อว่าบางจิตำระเบิด <laughs> ไม่ใช่บางจิอะไรนะ ส้มตำตั้มชื่ออะไรนะ
เป็นที่คุณมาสุรา
บางจิคุณมาสุรา
คนสุรินทร์ไม่กินสุรา
อ่ะฮะบางจิ โอ้ส ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะให้ดูบรรยากาศนะคะ โอ้หลังจากฝนตกค่ะ หันมามองทางร้านเข้าไปค่ะ นี่ แล้วก็มาเจอตรงนี้เป็นร้านน้ำนะคะ ร้านน้ำนะคะ เรามักเจอป้ายเบลเลอร์เลยค่ะ ลูกชิ้นห้าบาท นี่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ ทีละนิดทีละหน่อย โอเค หันมาทางนี้ค่ะ ก็เป็นน้ำเหมือนเดิม โอเค ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ ป้าๆ น้าๆทุกท่านที่ กดเข้ามาชมคลิปให้จีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ